ค่ำวานนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางทอดพระเนตรการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนสะกดทัพที่มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 70 พรรษาและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 90 พรรษา ด้วยมีพระราชปณิธานที่จะทรงฟื้นฟูส่งเสริมและอนุรักษ์การแสดงโขนซึ่งเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยเพื่อธำรงรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานเพื่อให้โขนเป็นสมบัติทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติไทยสืบไป การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนสะกดทัพเป็นการนำบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชมาเป็นบทการแสดงของโขนมีตัวละครเอกคือมายาราบหนุมานและมัชฌานุมีฉากผจญภัยมากมายเรื่องราวการต่อสู้ของหนุมานยอดวานรทหารเอกของพระรามและมายาราบพญายักษ์เจ้าเมืองบาดาลได้รับบัญชาจากทศกัณฐ์ให้ไปช่วยรบกับพระรามจึงลอบเข้าไปสะกดทัพพระรามแล้วแบกพระรามพาแทรกแผ่นดินไปยังเมืองบาดาลเป็นเหตุให้หนุมานต้องตามไปช่วยพระรามในระหว่างทางไปเมืองบาดาล จัดแสดงไปจนถึงวันที่ 5 ธันวาคมนี้